สวัสดีค่ะ เช้านี้ค่ะพี่น้อง ก็ลงสวนนะ วันหยุดนะคะ สวนหลังบ้านนะคะเนาะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ความสุขก็คืออยู่กับฮั้วกับสวนเฮาคือเก่านี่แหละค่ะ หลังจากที่พรวนดินเล่นน้อยๆ ค่ะมื้อนี้นะคะ เพราะวันนี้มันเป็นวันพระเนาะค่ะเนาะ กิจกรรมหนักๆ เฮาก็สิบ่ค่อยทำนะคะ แถวบ้านเนาะ ก็อาจจะรดน้ำนะคะ ถอนหญ้าเล็กๆ น้อยๆ นะคะ อิหยังที่ส่งเสียงดังแน่กะ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีกะสิถือแหน่จักหน่อย ก็คือบ่ให้เฮ็ดหยังปานใดค่ะพี่น้อง ให้พักผ่อนก็ว่าได้ค่ะ วันหยุด 15 ค่ำนะคะ อันนี้ก็คือรดน้ำมะเขือพี่น้อง หลังจากที่ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้ควายนะคะ ให้เพิ่น บ่มีเวลาได้ดูแลเพิ่นพี่น้อง เพิ่นว่าสิตายละนะคะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยเอาปุ๋ยขี้ควายมาใส่ให้เพิ่นแหน่จักหน่อยค่ะ ใส่มะเขือ แล้วก็ข่าเกษตรแดงใหญ่เนาะค่ะ บริเวณนี้ก็สิเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ แล้วก็กล้วยนานาชนิดค่ะ มีทุกสายพันธุ์พี่น้องนะคะ ได้พันธุ์ใดมาก็ปลูกลงไปนะคะ บ่ได้เลือกค่ะ ได้หน่อมาแต่ไสก็คือเอาลงไปเลยนะคะ ให้มีทุกพันธุ์กล้วยเพิ่นก็ได้นะคะ บริเวณนี้ก็เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่นะ แล้วก็ลงมะเขือประปรายค่ะพี่น้อง เอาไว้กินในครัวเรือนเฮานี่แหละค่ะ ข่าเกษตรแดงใหญ่ค่ะ กำลัง พี่น้อง มื้อนี้เอาปุ๋ยขี้ควายมาใส่ให้เพิ่น เพื่อเพิ่นแทงยอดแทงกอออก ให้ความชุ่มฉ่ำแหน่ค่ะ เพราะดินมันแห้งแล้งแหน่จักหน่อยเนาะ เอาปุ๋ยขี้ควายมาใส่กะ เวลาเฮารดน้ำกะ มันกะสิชุ่มแหน่จักหน่อย ใส่ทุกปุ๋ยก็ว่าได้ อันนี้แกลบก็ใส่แกลบ แต่ก็ใส่แกลบนำพี่น้อง หลังจากที่ถอนหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้ควายเสร็จแล้วก็มารดน้ำให้เพิ่นแหน่จักหน่อย กว่าสิแล้วแต่ละเวียกแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาเฮ็ดไปนะคะ มีความสุข อันนี้คือแปลงข่าเกษตรนะคะเนาะ มีประมาณเกือบ 40 หลุมนะคะพี่น้อง เกือบ 40 หลุม พอได้อยู่ได้กินในครัวเรือนเฮานี่แหละค่ะ เอาไว้นึ่งกับป่นกับแจ่วนะคะ ใส่ต้มใส่หยังว่ากันไปนะคะ ปลูกไว้ในครัวเรือนเฮา หม่องใดมีที่ดินว่างๆ กะพากันปลูกไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วย อันนี้ก็เป็นกล้วยนะคะ กล้วย กล้วย กล้วยพี่น้อง การปลูกก็บ่ได้มีการวางแผนปานใดดอกค่ะ แรกๆ ก็ได้ปลูกสมติลงไปนะคะ อันนี้คือรอบๆ สวน ฝั่งขวามือก็สิเป็นสระเลี้ยงปลานิลเนาะค่ะเนาะ พอได้อยู่ได้กินค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็นำคลิปนะคะ บ้านสวนเล็กๆ ของเฮาเนาะค่ะเนาะ สวนเกษตรแปลงเล็กๆ ของเฮา มาฝากพี่ฝากน้องกันเนาะค่ะ รับบรรยากาศหน้าหนาวนะคะ บางพื้นที่ก็สิหนาวแล้วนะคะ มีความสุขอยู่กับไร่กับสวนเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รดน้ำต้นไม้กันจักหน่อยนะคะ